เวทีนี่สุภาพบุรุษต้องจับมือผู้หญิงเด้ ต้องประคองนะ บันไดแฮงเป็นตาย้านเด้อ บันไดเวทีมันสูงน่ะ ต้องประคับประคองผู้หญิงสุภาพบุรุษ น่ารักอยู่ น้องก็สิมาอีกบ่ล่ะ น่ารัก มีดราม่าบ่ล่ะในถ่ายทอดสด ไปจอบอยู่คราวหนึ่ง ถ้าผู้ใหญ่บ้านบ่ฟินนำก็สิจั่งซี้ล่ะ ต้องฟิน เข้าใจปะ เขาน่าฮักกะด้อกะเดี้ย สิฮีดเอาแล้วถ้าบ่ฟินนำ ลูกไป เออ บ่ลูกค่ะ สะออนว่าที่ลูกไผมันน้อง ถืกใจ คอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ ถ้าไผบ่มักก็บ่เป็นหยัง ก็มักไผมักมันเนาะหมู่เจ้าเนาะ เด้อนะฮะ เขาอยู่ที่แก้งไง เขาเป็นดาราเนาะ เป็นอินฟลู สอนอยู่ดอก พ่อแม่เพิ่นก็เลี้ยงมาดีอยู่ สอนดีอยู่ ฮู้ความ ข้อยเลยอยากให้เขาอยู่โดนกว่าหั่น ข้อยอยากให้เขาใกล้กันกว่าหั่น <laughs> คิดเสียงดังเกินไป อยู่เด็ก อยู่คราวเดียวไหม <laughs> หวงกันพร้อมบ่ หวงโลด บ่หวงไว้ น้องคนอื่นเขาไปเด้อ ข้อยคิดว่าตอนนี้เขาเป็นลูกไผ่ข้อย <laughs> โอ้ พ่อแม่เขาสิฮ้ายเด้ เอาคิดซื่อๆ ได้ไหม ข้อยคิดซื่อๆ แหม ข้อยบ่ได้เว้าหยังเด้ ใครจะไม่ปลื้มใช่ไหม เป็นเพื่อนก็ดี เป็นอะไรก็ดี สิมาว่าแม่ยายนกบ่ให้เขาเสีย เอาเสียหายจั่งใด เขาเพื่อนร่วมงาน เขาเพื่อนกัน เขารุ่นเดียวกัน ทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นเพื่อนกัน เป็นหลายกว่านี้แฮ่งดี อุ้ย คิดดังเกินไป โอ้ย นิสัยบ่ดีเลย เวลาคิดหยังต้องคิดในสมอง อย่าเว้าออกมา อย่าคิดออกมา ทะลุออกมา มันบ่ได้เด้ ผู้เขามันสอยข่อย บึดบ่อยากเด้ ไม่ว่าจะกิน ไม่กินคุกกี้